สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC เดี๋ยวพามายามตุ้มกบรอบกลางคืนนะ FC นะ มาลุ้นมาเย็นน้องกันนะครับผมว่า ได้กบจะเข้าตุ้มเราหรือเปล่า มิสซิลีเลยทีเดียว ปลาตายหรือเปล่าวะ ยังไม่มีกบ FC นะ นี่ก็ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวย้ายหมดเลยนะ FC มากับเฮาเลย มากับพ่อมาเอาเข้าไป เหลือหนึ่งตัว FC เฮ้ย คืนนี้ไม่มาเลย นะครับผม งูได้งูอีก FC โอ้ ยามตุ่มกบได้งู นะครับ FC ตกใจนะ FC นึกว่า กบในตุ่มมันคืองู งูเข้ามากินปลา เบื้องต้นต้องเอางูออกก่อน FC สุว่าคืนนี้ยังไม่น่าได้กบสักตัวเลยดูทางเลย ตัวนี้ มีลุ้นลุ้น ลุ้นระทึกระทึก หนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 อีกทีหนึ่ง เอาสิเอาสิ ครับผมหนึ่งตัว หนึ่งไปสอง หนึ่งไปสองกันเนี่ยจ้ะ ครับผม FC นี่ แต่กบหนึ่งตัว FC เฮ้ยโอ้ เดี๋ยวไอ้เนี่ยโอ้ตัวเริ่มมันดี ปลาผมหมดเลยเกลี้ยงเลยปลา โอ้ นะครับ เดี๋ยวเอางูก่อน FC มีงูครับผม โอ้เดี๋ยวมามันกำลูกงูนี่ มันเลยหางูเฮ้ย เฮ้ย ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โน่ เดี๋ยวโดนหรอกงู โดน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  ฮะ เฮ้ยตกใจที่นี่กบงู เฮ้ย ไป เฮ้ยดู ดูไม่ยอมนะไม่ยอมนะ เฮ้ยมาหาเราเนี่ยไป ฮะ ไอ้ที่มันดักต่อนะครับผม โอเคไอ้ที่ใส่นี้ต่อเลยครับผม ตัวนี้กบเนี่ยเดี๋ยวใส่กบก่อนครับผม เดี๋ยวค่อย โอ้นี่มีงูอีกโอ้ FC มาไหนนี่ โอ้ ยงู นี่ มาจากไหนนี่ เอ้า โอ้โหไป เอางูอีกเร็ว จะเอาดีออกน้ำตา โอ้งูเยอะจังเลย ดู โอ้แต่แล้วแบบนี้ มีจับงูสองตัว FC นะ โอ้ ตกใจหมดเลย ไปเอาพื้นวะ นี่บอกพื้นเลยนี่ โอเค ดูงู FC โอ้โห ดูงู โอ้โห งูใหญ่ๆนะดู ดูครับ โอ้งูเลยอุ้ย โอ้โหอนาคอนด้าชัด FC นะ นี่ครับอนาคอนด้า FC ดู เฮ้ย FC ดู โอ้ big FC โอ้โห โอ้ย ดูลายดูลาย ดูลายกระซาก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูหัวมัน เอาโอ้โห เฮ้ย น่ากลัวสุด FC น่ากลัวสุด แบบนี้ไม่ไหว นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ มายามกบได้กบหนึ่งตัวนะ FC เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ รอครับรอสวัสดีครับ โอ้โห คือลายแบบไม่พูดถึงน่ากลัว FC ดู โอ้โห น่โน่โน่โอ้โห น่ากลัวเกิน นะ FC เจอปลาช่อน FC ปลาช่อนครับผม ไหน โอ้เร็วเว้ย จับฉันมือเปล่าเลย เอาแท้เปล่าฮะ ไม่เชื่อต้องเชื่อ นี่ครับผม มา เอฟซี เอากบออกนะครับผม ยังเหลืออีกตัวนึงนะ ยังไม่ได้พยายามนะครับผม นี่ ปลาช่อนตัวนึง กบหนึ่งตัว เอฟซี โอ้ ใหญ่ โอ้ โอ้ กบจับเลย ใหญ่มาก เอฟซี ดู ครับผม เอฟเลย กบบิ๊ก ในปลาหนึ่งตัว กบหนึ่งตัว เอฟซี นี่ถุงใส่กบเรา อ่ะ ปึ๊บ ปั๊บ เฮ้ย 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 เงียบเลยนะครับผม เอฟซี โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หาอยู่หากินนะครับ เอฟซี รอครับ รอ สวัสดีครับ